สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดมะเขือเปราะใส่หมูสับกันนะคะ ค่ะ มะเขือเปราะมีสรรพคุณมากมายนะคะทุกคนนะคะ ช่วยต้านมะเร็งนะคะบำรุงหัวใจลดความดันโลหิตและยังช่วยบรรเทาอาการของโรคเบาหวานได้ด้วยนะคะ
เตรียมน้ำเปล่าใส่ถ้วยใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ หั่นมะเขือชิ้นบางๆแช่ในน้ำเกลือ ทุบกระเทียมชิ้นบางๆ หั่นพริกชิ้นบางๆ นำไปผัดให้หอมค่ะ ใส่หมูตามลงไปค่ะ ตามด้วยมะเขือค่ะ เติมผงปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่ ใส่ใบโหระพา น้ำตาลทรายค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จัดใส่จานได้เลยค่ะ